ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคน ผมแจ็คนะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง อี เอ บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จริงๆแล้วการติดตั้ง อี เอ บนระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมีอยู่สองที่นะครับ ก็คืออีกที่หนึ่งอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ที่หนึ่งก็คืออยู่ที่บนคอมพิวเตอร์ของเรา แต่วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง อี เอ บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการดาวน์โหลด เอ็ม ที โฟร์ ของแพลตฟอร์มของโบรกเกอร์นั้นๆมาก่อนนะครับ อย่างเช่นของเรานะครับที่ที่เราจะทำตัวอย่างให้ดูก็คือเป็นโบรกเกอร์ของ Interstellar นะครับ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลด เอ็ม ที โฟร์ ของ Interstellar ลงมานะครับ ในส่วนของวิธีการเข้าเว็บไซต์ไปการดาวน์โหลดตรงนั้นผมจะไม่แนะนำนะครับ ตรงนี้หลังจากที่เราแนะนำดาวน์โหลดลงมาบนคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บนะครับตัว เอ็ม ที โฟร์ เราไปอยู่ที่ไหนนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Type พี ซี นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Drive C นะครับอพอ Drive C ก็ระบบให้เราเข้าไปที่ Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ เสร็จแล้ว Program Files ที่เราดาวน์โหลดมาก็จะมาอยู่ในหน้าตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเคยดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับ เวลาเราจะนำนำตัว เอ็ม ที โฟร์ ไปใช้งานให้เรา Copy ตรงนี้ออกก่อนนะครับให้ให้ให้ตัวนี้เป็นเป็นต้นต้นฉบับนะครับ อย่างเช่นคลิกขวานะครับ แล้วกด Copy นะครับ กดตรงนี้ก็ได้ หรือเข้ามาโชว์ตรงนี้นะครับเรากด Copy นะครับวางไว้คลิกขวาแล้วกด Paste ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะโชว์ตรงนี้เพิ่มเติมบางคนอาจจะยังไม่ถนัดแล้วกด Paste ตรงนี้นะครับแล้วกด continue นะครับระบบก็จะทำการ copy ไฟล์ขึ้นมาให้เราเพิ่มนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้หลังจากที่เรา copy ไฟล์เรียบร้อยนะครับ copy ไฟล์ เอ็ม ที โฟร์ เรียบร้อยให้เราทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เพื่อเราจะได้แยกออกว่าเราจะนำ อี เอ ไปใช้กับ เอ็ม ที โฟร์ ไหนหรือเราจะเอา เอ็ม ที โฟร์ เนี้ยไปใช้ไปเทรดที่ไหน เราก็จะเวลาเราเข้ามาตรงเนี้ยในหน้าตัว ไดซี ตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับ เราก็จะจำได้ว่า เอ็ม ที โฟร์ นี้เป็นของอ่าไอ account นี้อย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ตอนนี้ผมก็ได้ดาวน์โหลดเปิดบัญชีเทรดเป็น demo ขึ้นมานะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อก็คลิกขวาก็ได้นะครับ คลิกขวา rename นะครับ แต่ตัวนี้ก็โอเค แล้วก็ใส่โลโก้ชื่อ Interstellar ด้วยก็ได้นะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็นชื่อแบบนี้นะครับอ่าแล้วกด continue อ่าโอเคก็เขาก็จะทำการเปลี่ยนชื่อให้นะครับ เปลี่ยนชื่อโดยเป็น account ของเรา แล้วเราทำการดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เข้าไปที่โลโก้ตรงนี้ครับ Terminal นะครับ ที่มีไฟล์อยู่ สองหมื่น เค กิกะไบต์นะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ไปคำว่า อ่า เดี๋ยวนะ คลิกขวา โชว์ ไปที่โชว์ อ่าอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกขวา แล้วก็ไปที่ show more เสร็จแล้วก็กด send to นะครับ send to เอาเมาส์มาแตะไว้ตรงนี้นะครับ send to แล้วก็เมาส์ลากมาตรงนี้ แล้วก็มาเลือกคำว่า desktop อ่าทีนี้พอเรากด send to desktop ตรงนี้นะครับ ให้เราพักหน้าจอนี้ไว้นะครับ ตัวโลโก้นี้ก็จะมาโชว์อยู่หน้า ตัว terminal เนี่ยครับ ก็จะมาโชว์อยู่หน้า desktop ของเรา เพราะว่าเราเมื่อกี้เรา send ให้ให้เขาส่งมาที่ desktop เราก็ทำการเปลี่ยนชื่ออีกทีนึงนะครับ เปลี่ยนชื่อ แล้วก็กด show more อ่าแล้วเราก็กด rename ตรงนี้ อ้าวไม่ไป show more แล้วกด rename นะครับ rename แล้วก็ account ที่เราจะเปลี่ยนก็คือ account เดิมนะครับ เราก็กด Control V ก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อ อ่า เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ก็คือก็จะเป็น account ของ ตัวที่เราต้องการเอามาแยกออกมาใช้นะครับ ทีนี้เรา ต้องการที่จะเปลี่ยนโลโก้ตรงนี้ครับ เป็นโลโก้ให้เป็นตัว Interstellar ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาตรงนี้แล้วกดที่เดิมครับ กด Show More อ่าแล้วก็กด Property นะครับ แล้วก็กดคำว่า Change Icon มาที่ Browse นะครับ แล้วก็มาเลือกไอคอน ไอคอนอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ที่เราก็ลองคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งได C นะครับ อยู่ที่ แปดสิบหก อ่า เอ็ม ซี โฟร์ ที่เราโหลดเมื่อกี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบหก เสร็จแล้วเราก็มาเลือกไอคอนที่ที่เราดาวน์โหลดลงมานะครับ อ่าของผมก็จะมีหลายที่ที่จะที่เอามาดาวน์โหลดลงมานะครับ อ่า เมื่อกี้เราดาวน์โหลดคือตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นโลโก้ของ Interstellar นะครับ เราต้องการที่จะเข้าไปเอาที่รูปภาพรูปภาพของเขานะครับ ก็เป็นรูปภาพตัว terminal ตรงนี้นะครับ กด Open กด Open แล้วกดเขาก็จะดึงข้อมูลมาอยู่ตรงนี้โชว์ว่าเป็นรูปนี้นะครับอย่างเงี้ยเรากดโอเค กดโอเคเสร็จแล้วกดโอเคอีกทีหนึ่ง โลโก้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวไอคอนของ Interstellar นะครับ อันนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ อ่า เปิด เปิด เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมา เพื่อที่จะทำการล็อกอินเข้าไปอีกทีหนึ่ง อ่า ตรงนี้เราอาจจะรอนิดนึงนะครับ อ่าหลังจากที่เราทำการล็อกอินเข้ามาแล้วเสร็จนะครับแล้วให้กดกากบาทตรงนี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็ทำการล็อกอินอ่า เช่นว่าเมื่อกี้อ่าเป็นบัญชีนี้ นะครับ paste คลิกขวาแล้วกด paste นะครับ password คลิกขวาแล้วก็ paste อีกทีหนึ่งตรงนี้มันเป็นบัญชี demo นะครับถ้าเป็นบัญชีตัว Interstellar Financial Real สองเนี่ยเราก็กดตรงนี้แต่ว่าอันนี้เป็นบัญชี demo เราก็ต้องกดเป็นบัญชี demo นะครับ ตรงนี้ให้กด save บัญชีไว้เลยนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้ามาเลย หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วก็ ให้เรามาคลิกตรงคำว่าเทรดตรงนี้นะครับ ก็จะมี balance เรามีเงินอยู่หนึ่งแสนเซนนะครับหนึ่งแสน ยู เอส ดอลลาร์อะไรประมาณนี้หรือเราจะเติมเท่าไหร่ก็เรื่องของเรานะครับ อันดับแรกนะครับพอเรามาเจอหน้านี้นะครับให้เรา โพสหน้าพวกนี้ออกให้หมดนะครับเนี่ยกดกากบาทออกให้หมดเลยครับ อ่า เราจะเทรดคู่ทองใช่ไหมครับอ่าสมมติว่าเราจะเทรดคู่ทอง ให้เราทำการอ่า show symbol เนี่ยครับ show all เลยก็ได้ครับเราจะดูทั้งหมดทุกคู่กันเลยนะครับสมมติว่าเราจะเทรดคู่ คู่ทองเราก็ดึงกราฟของคู่ทองไปเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของ demo เนี่ยจะไม่มีคู่ทองนะครับ อ่าจะไม่มีทองอ่ะผมยกตัวอย่างเอาสักคู่หนึ่งก็ได้นะครับเอาคู่ไหนก็ได้เนาะ อ่า U U ยู เอส ดี ซี เอ ดี คือดอลลาร์กับแคนาดานะครับคลิกซ้ายก็นะครับกดแช่คลิกซ้ายอย่างเงี้ยแล้วก็กดลากมาอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วกดเต็มจอตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ไอตัวที่มีจุดไข่ปลาตรงนี้เรียงกันนะครับคลิกซ้ายแช่ไว้แล้วก็ค่อยลากมาแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ จัดเรียงเพื่อความเป็นระเบียบเพื่อเราจะได้ดูง่ายๆนะครับแล้วก็เราเทรด time frame ไหน สมมติว่าเรา time frame เทรด time frame ห้าทีแล้วคลิกห้าที ทีนี้ ตัวหน้า dashboard ตรงนี้มันก็ยังเป็น ยังไม่สวยเนาะก็คือให้เรามากดเป็นรูปแบบของแท่งเทียนตัวนี้เป็นรูปแบบของตัว bar bar chart อยู่เราเป็น candlestick นะครับแล้วคลิกตรงนี้ แล้วก็ขยายเพิ่มอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วแต่เราต้องการทีนี้กราฟมันอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องการให้ขยับมาด้านซ้ายนิดนึงแล้วก็คลิกตรงนี้ให้มันบุ๋มลงไป นะครับ สองจุดให้มันบุ๋มไว้อย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้ตอนนี้มันมี grid อยู่นะครับเราต้องการเอา grid ออกเพราะว่ามันอาจจะเกะกะสายตาเราก็กดฉาดลงมาแล้วก็กด grid ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หายไปแล้วครับ grid ทีนี้ในการเซตหน้าจอนะครับ เอาขึ้นเป็นสีเขียวเอาลงเป็นสีแดงให้คลิกขวานะครับกดตัว property หรือ เอฟ แปด นะครับ ตัวนี้ bar up นี่เป็นสีเขียว bar down ตัวนี้จะต้องเป็นสีแดง นะครับ ต้องเป็นสีแดง bar up อ่า bull candle ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว อ่า bar candle Bar candle ก็จะเป็นสีแดง อ่า เสร็จแล้ว ในส่วนของตัว Common ตรงนี้ให้มาตัว Show Show Arc Line อ่า เส้น ตอนนี้อันนี้จะเป็นเส้น bid นะครับ สีทองฟ้าๆเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นแบ่งวันนะครับ วันก็จะมีช่องแบ่งออกมาอย่างเงี้ยครับ เป็นเส้นไข่ปลาปลาลงมา ตัวเส้น arc ตัวนี้ก็จะโชว์เป็นเส้นสีแดงโชว์ขึ้นนะครับ อ่า โอเค ก็จะตามนี้นะก็จะเป็น ก็จะให้เห็นเราเห็นว่าเวลาเราซื้อขายเราจะเห็นเส้น arc กับเส้น bid นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำการตรงนี้เสร็จนะครับ เซตหน้าจอเสร็จตรงนี้ให้เรามาที่ Tool แล้วก็ไปที่ Option Option ให้เราเข้ามาเข้ามาตรงคลิกตรงคำว่า Expert Advisor นะครับ ให้เราคลิกตรง Allow Automatic Trading แล้วก็มาคลิกตัว Allow ดี แอล แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Trade ไปที่ Trade ให้คลิกคำว่า ให้คลิกคำว่า one click trading นะครับ ก็คือเราก็คลิกตรงนี้อีกทีนึงแล้วกดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือเป็นการเซตเบื้องต้นในการในการเทรดนะครับในการเทรด ทีนี้เราก็จะนำ อี เอ เข้ามาติดตั้งนะครับในคอมพิวเตอร์ของเราหรือในหน้า เอ็ม ที โฟร์ ตรงนี้เราจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้เราพักหน้าจอไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ไปเว็บไซต์ของอาจารย์พงศ์นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีอยู่แล้วก็อาจจะรู้นะครับ ก็คือเข้ามาที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปเลือกตัว Tran System ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถเลือก อี เอ ได้ตัวอื่นได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือยกตัวอย่างเป็นตัว Tran System นะครับ ก็คือเข้ามาตรงนี้ เราเลือกคำว่า Tran System ตรงนี้นะครับปุ๊บเข้ามา พอเข้ามาก็จะมีหน้าวิดีโอตรงนี้ ตรงนี้อาจารย์ก็จะแนะนำไว้นะครับแล้วเราก็มาเลือกดูตรงนี้นะครับก็เขียนว่าดาวน์โหลด อี เอ Tran System นะครับคลิกคลิกลงมาข้างหนึ่งก็จะมีข้อมูลที่จะให้เราดาวน์โหลดจริงๆ เป็นไฟล์จริงๆนะครับ ก็คือตัว Tran System เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์แปด เราคลิกไปเลยครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งคลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งโอเค อันนี้คือดาวดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นเราก็พักหน้าจอนี้ไว้อ่าพอเราพักหน้าจอนี้ไว้ เขาบอกว่าดาวน์โหลดแล้วอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปเราก็มาอยู่ที่อ่าเราก็มาดูที่ดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับเราดาวน์โหลด เราก็คลิกขวานะกด cut ไปเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ็ม พี โฟร์ ของเรา ไปที่ เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็มาคลิกคำว่า Open Data Folder Open Data Folder เสร็จแล้วก็มาที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ แล้วก็มาที่ Expert อ่า เราทำการคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วกดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะกดโชว์ แล้วกด Paste ตรงนี้ก็ได้ก็จะมาโชว์ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วกดกากบาทออกไปเลย แล้วก็มามาแล้วก็มาดูหน้าตัว เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะครับว่า เอ็ม ที โฟร์ ของเราเนี่ย อี เอ จะต้องมาโชว์อยู่ในหน้านี้นะครับ แต่ตรงนี้เราติดตั้งเสร็จแล้ว แต่ว่าเราจะต้องทำการ refresh ก่อน คลิกขวา แล้วกด refresh อ่า ตัวนี้ก็จะมีตาล System ขึ้นมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกดแช่ด้านซ้ายนะครับ กดแช่ซ้ายแล้วก็ลากมา ปุ๊บ ปล่อยคลิกซ้ายออกไป แล้วก็เข้ามาเช็คตรงคำว่า อ่า ตรงนี้ก็คือ A-bot ตรงนี้ก็คือตาล System หนึ่งจุดศูนย์แปด อันนี้เวอร์ชันถูกต้องเนาะ อ่า Common ตรงนี้เราจะต้องมาคลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาคลิกไว้แล้วเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็มาที่ Input Input ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเราก็กดโอเคไปเลยนะครับ ไม่ได้เซตค่าอะไร ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อี เอ ตัวอื่นๆที่ต้องการเซตค่าเราสามารถเซตค่าตรงนี้ได้นะครับนำข้อมูลเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ กดโอเค อ่า หลังจากกดโอเคก็จะมีหน้ายิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ หน้ายิ้มอยู่ตรงนี้ อ่า อ่า มีการต้องมีการอนุมัติจาก master เออจากผู้ดูแลก่อนนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราได้ เอ็ม ที โฟร์ มาแล้วเราก็ต้องไปอนุมัตินำ เอ็ม ที โฟร์ ตรงนี้ไปให้อาจารย์พงหรือให้ผมนะครับ เป็นคนแนะนำอ่าเป็นคนที่อนุมัติการใช้งานไว้นะครับอ่าเป็นการแนะนำให้ให้ให้ผมเป็นคนอนุมัติในการใช้งานนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมพักหน้าจอไว้นิดนึงก่อนเพราะว่ามันจะยาวเดี๋ยวผมจะไปอนุมัติ เอ็ม ที โฟร์ ตัวนี้ก่อน เพื่อที่จะให้ เอ็ม ที โฟร์ นี้สามารถติดได้นะครับโอเค ต่อนะครับ เมื่อกี้ผมอนุมัติอ่า เอ็ม ที โฟร์ เรียบร้อยเนาะ ก็เข้าคลิกซ้ายแล้วก็ลากมาไว้หน้าจอตรงนี้แล้วก็นะครับ กดโอเคอ่าเพื่อเพื่อที่จะให้เราเห็นหน้าจอแบบเต็มจอนะครับ ให้เรากดคลิกตรงรูปดาวตรงนี้ออก แล้วก็เลือกในส่วนของคู่เงินออกตรงนี้นะครับ มันจะได้เต็มจอแล้วก็ด้านล่างนี้ให้เราคลิกตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตารางการติดอ่าหน้าจอก็จะประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันยังเป็นเวอร์ชันเดิมอยู่นะครับ ตัวพิกเซลของจอเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆที่เป็นตัวรุ่นใหม่ๆนะครับพิกเซลที่เยอะๆกว่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณของของอาจารย์นะครับ อ่า ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ก็จะมีตัว อ่า เขาเรียกว่าตัวนี้เป็น indicator นะครับ signal ของ indicator มีทุก time frame เลยนะครับ คือ time frame หนึ่งนาทีห้านาทีสิบห้า สามสิบ อ่า เอช สี่ เอช หนึ่ง เอช สี่ Day หนึ่งนะครับ ก็จะมี Bollinger Band มา moving average เอ็ม เอ ซี ดี อะไรอะไรเนี่ย ว่าไม่ออกมองไม่เห็นตัวมันเล็กนะครับ อันนี้ครับก็จะมีอินดี้อยู่ประมาณห้าตัวนะครับ แล้วก็ก็จะสัญญาณเขาก็จะบอกเลยครับว่าถ้าหนึ่งนาทีเนี้ยก็คือตัวตาม system นี้ก็คือสามบนนะครับห้านาทีเนี้ยก็คือตาม system บอกว่าสามล่างนั่นคือก็แปลว่าสัญญาณ buy ถ้าอย่างนี้คือสัญญาณ sell สัญญาณ buy ของสิบห้านาทีก็มีสัญญาณ sell ของสามสิบนาทีก็มีอย่างเงี้ยครับก็จะบอกสัญญาณต่างๆ หน้าจอก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ อ่าก็จะมีปุ่มตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็มาเรียนรู้กันเอานะครับว่าใช้งานยังไงแต่ว่า เพื่อนๆหลายท่านหลายคนก็อาจจะได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไง เนี่ยครับก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดปุ่ม buy sell ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเจอสัญญาณ buy เราก็เปิด buy เจอสัญญาณ sell เราก็กด auto sell อย่างเงี้ยครับ โอเคตรงนี้ผมก็จะแนะนำไว้ประมาณนี้สมมติว่า แนะนำอีกที่นิดหนึ่งนะครับสมมติว่าท่านเพื่อนๆสมาชิกคลิกกากบาทตรงนี้ออกนะครับปิดไปแล้ว อ่าสมมติว่าเราปิดตรงนี้ไปแล้วนะครับ อ่าปิดไปแล้วแต่บังเอิญว่าเรามาเปิดใหม่เนาะสมมติว่าเรามาเปิดใหม่ ปุ๊บเงี้ย สมมติว่า อี เอ มันมันหลุดออก มันอยู่ดีๆมีการรีมูฟออกไปอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ซึ่งตามหลักแล้วมันก็จะไม่ค่อยเจอนะครับที่ว่า remove remove ออกเองนะครับ สมมติว่าเรากดเราไปเผลอกด remove เนาะคลิกขวาตรงหน้าตัวตุ๊กตาตรงนี้แล้วกด remove ตรงนี้นะครับเอาเมาส์มามาจิ้มตัว Expert Advisor ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วกด remove เนี่ย อี เอ มันหลุดเผลอหลุดออกไปนะครับเป็นหน้าว่างๆอย่างเงี้ยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ตัวรูปดาวตรงนี้ครับ อ่า Navigator ตรงนี้ครับเข้าไปครั้งหนึ่ง นะครับถ้าสมมติว่า Expert มันปิดอยู่เราก็กดกากบาทออกมา เราก็เจอตัว อี เอ ที่เราจะเอามาใส่นะครับเราก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแช่แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เช็คดูอีกนิดนึงว่าเป็นเวอร์ชันเดียวกันไหม หนึ่งจุดศูนย์แปด แล้วก็ ตรงนี้มีการติ๊กไว้อยู่ตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดตรงนี้นะครับ Input ก็ถ้าเราไม่ได้เซตค่าแล้วเราก็กดโอเคไปเลย คลิกรูปดาวนี้ออกนะครับ รอสักพักหนึ่งก็ ตัว dashboard ตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแนะนำวิธีการติดตั้ง อี เอ บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ แนะนำ การ ติดตั้ง อี เอ บนเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะทำงาน ครั้งเดียวนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องมาเปิดปิดคอมตรงนี้นะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ค่อยทักกันไปคุยหลังไมค์นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ